ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Santaya Technology Channel คลิปนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับซีรีส์ที่ 8 แล้วนะครับ เกี่ยวกับการเรียนรู้อิเล็กทรอนิกส์ด้วย Tinkercad คลิปนี้เป็นคลิปที่ 8 นะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ตัวต้านทานแปรค่าตามแสง หรือ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Light Dependent Resistor หรือย่อด้วยว่า LDR นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ LDR สังเกตตัวนี้ก็คือด้านหน้าของอุปกรณ์ จะมีตัวขดลวดเหมือนอย่างเงี้ย เหมือนเป็นการรับแสงนะครับ มี2ขา โดยที่ ไม่มีขั้วนะครับ ต่อขาไหนก็ได้ในการใช้งาน รูปสัญลักษณ์ของ LDR นะครับ ก็จะเป็นเหมือนตัวต้านทานนะครับ แล้วก็มีวงกลม แล้วก็มีลูกศรตัวกระทบ สังเกตที่ลูกศรจะเป็นชี้เข้าที่ตัวต้านทานนะครับ ก็แสดงว่าเป็นการรับแสงจากภายนอกนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงจาก ดวงอาทิตย์ แสงจากหลอดไฟ แสงอะไรก็ตามนะครับ ที่ มีแสงสว่างก็สามารถรับมาที่ตัวกระทบที่ ของด้านหน้ารับผิวหน้าของ LDR นะครับ ถ้ามีวงกลมอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีรูปของตัวต้านทาน ถ้าเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เหมือนกับตัวต้านทาน แล้วก็มีวงกลมล้อมรอบ แล้วก็จะมีลูกศรชี้เข้า แสดงว่าเป็นสัญลักษณ์ของ LDR นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใน โปรแกรม Tinkercad ตรงนี้แอดจะอยู่ในส่วนของ Component Basic อยู่นะครับ ตรงนี้ครับ LDR ภาษาอังกฤษเขาจะเขียนไว้ว่า Photo Resistor นะครับ ตัวต้านทานแปรค่าตามแสง คลิกลงไปครับ แล้วก็มาคลิกวางอุปกรณ์ เดี๋ยวแอดจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ ก็หน้าตาภายในโปรแกรม Tinkercad เป็นแบบนี้ คลิกลงไปก็จะเป็น Pop up ขึ้นมา Photo Resistor Name ก็คือ 1 ชื่อเริ่มต้นนะครับ ก็คือ LDR ตัวที่ 1 นั่นเอง นำตัวชี้เมาส์มาชี้ที่ขาอุปกรณ์ Terminal 1 ขาซ้าย Terminal 2 ขาขวา ตัวขาของ LDR นะครับ ไม่มีขั้วนะครับ เวลาต่อใช้งานในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ต่อขาไหนก็ได้นะครับ คลิกลงไปแล้วก็สามารถ rotate หมุนอุปกรณ์นะครับ ครั้งละ 30 องศาในการคลิกต่อ 1 ครั้ง ตัวนี้ไม่มีขั้วนะครับ เดี๋ยวลองแอดจะลอง จำลองการทำงานนะครับ โดย ต่อพ่วงกับมัลติมิเตอร์นะครับ วันนี้เลือกมัลติมิเตอร์ ใน Component Basic นะครับ ตรงนี้ครับ มัลติมิเตอร์ก็คือเราจะวัดทดสอบ ค่าความต้านทานของ LDR นะครับ แอดจะ ตอนนี้จะเห็นว่าขาของมัลติมิเตอร์เราจะตั้งย่านมาที่ R นะครับ ก็คือความต้านทาน ตัวนี้ negative เราคลิกลงไปนะครับ เดี๋ยวแอดจะเปลี่ยน ลากไปที่ขาของตัว LDR Terminal ตัวนี้ ถ้ามาจากขั้ว negative นะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนสีสายให้ดูง่ายนะครับ ก็คือสีดำ Positive คือสายบวกนะครับ เปลี่ยนสายเป็นคลิกตรงนี้นะครับ เป็นสีแดง จริงๆแล้วเราไม่เปลี่ยนสีก็ได้นะครับ เพราะว่าตัว LDR เองเนี่ยเขาไม่มีสี นะครับ ก็คือว่าไม่มีขั้วนั่นเองนะครับ ต่อสายไหนก็ได้ แต่ให้เพื่อง่ายต่อการตรงกับตัวอุปกรณ์ของมัลติมิเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็มีขั้ว negative ก็คือขั้วลบ positive ขั้วบวกนะครับ ตอนนี้แอดจะ start simulation นะครับ โดยการคลิกที่มุมขวาบนตรงนี้ ปุ่ม play ตัวนี้นะครับ คลิกลงไปครับ ตอนนี้ จะอยู่ในโหมดของโวลต์มิเตอร์นะครับ ให้คลิกที่โหมด R ก็คือการวัดค่าความต้านทาน เห็นว่าเมื่อกด R แล้วนะครับ ก็คือหน่วยจะเป็นโอห์มนะครับ 180 กิโลโอห์มก็คือหน่วยที่วัดได้ ลองคลิกที่ตัว LDR นะครับ ตัวนี้ จะเห็นว่า ตัวนี้ครับเป็นรูปดวงอาทิตย์ ค่าความต้านทาน เราลองคลิกซ้ายค้างไว้นะครับ สังเกตค่าความต้านทานจะลดลง ไปทางรูปดวงอาทิตย์ ก็ความหมายว่า ยิ่งมีแสงสว่างมาก ค่าความต้านทานตรงนี้ก็จะลดลง ลองลดแสงสว่างลงนะครับ ค่าความต้านทานก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ สังเกตตัวเลขที่ โอห์มมิเตอร์นะครับ ก็จะมีค่ามากขึ้นสูงสุดไปถึง 180 กิโลโอห์ม ตรงกลางก็เนี่ยครับก็จะแปรผันตามความสว่างของแสงที่มาตกกระทบ ตรงนี้เราเปรียบเสมือนถ้าเลื่อนมาทางขวามือเปรียบเสมือนแสงสว่างนะครับ ที่มาตกกระทบบน LDR ตัวนี้ แสงสว่างมากเห็นไหมครับ ค่าความต้านทานน้อยได้ 506 โอห์ม ลองเลื่อนซ้ายมือแสงสว่างลดลงเริ่มมืดลงมืดลงเรื่อยๆนะครับ แสงสว่างที่มาตกกระทบกับ LDR ก็จะมีค่ามากขึ้นนะครับ ค่าความต้านทาน จนแสงสว่างหรือในที่มืดจากตัวอย่างนี้วัดได้ 180 กิโลโอห์มนะครับ เห็นว่าค่าความต้านทาน ถ้าแสงที่มืดนะครับ อย่างเงี้ยตามรูปสีดำตัวนี้แสดงว่ามืดสนิท วัดค่าความต้านทานได้ 180 กิโลโอห์ม ยิ่งแสงสว่างมากเท่าใดค่าความต้านทานก็จะลดลงตามค่าของแสงนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวอย่างการทำงานของ LDR นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิก แล้วก็สร้าง ความเข้าใจในการใช้งาน LDR นะครับในเวลาที่เรานำไป ออกแบบวงจร schematic นะครับ ก็อาศัยความรู้จากคลิปนี้ในการออกแบบนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วเราก็จะมีคลิปใหม่ๆนำเสนอเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่อไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ